สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยกระเจา ได้ดำเนินงานโครงการ ส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน กิจกรรมการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก การยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน ได้ดำเนินงานกับวิสาหกิจชุมชนจำนวนสองกลุ่ม ได้แก่ส่งเสริมการยกระดับวิสาหกิจชุมชนที่มีผลการประเมินศักยภาพระดับกลางไประดับดี คือวิสาหกิจชุมชน Handmade by สรินทร์ และส่งเสริมการยกระดับวิสาหกิจชุมชนที่มีผลการประเมินศักยภาพระดับปรับปรุง ไปเป็นระดับปานกลาง คือวิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรไผ่ศรี กิจกรรมจัดเวทีชุมชนครั้งที่หนึ่ง เพื่อประเมินศักยภาพและวิเคราะห์สถานการณ์ของกลุ่ม หาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาส และอุปสรรค ต่อการพัฒนาและยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน และจัดทำแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน โดยวิสาหกิจชุมชน Handmade by สรินทร์ ได้กำหนดแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน ในโครงการพัฒนาลวดลายผ้าทอมือ และวิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกรไผ่ศรี ได้กำหนดแผนการพัฒนากิจการ ในโครงการพัฒนาสูตรเส้นขนมจีนเพื่อสุขภาพ การสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชน Handmade by สรินทร์ ได้รับการสนับสนุน มัดหมี่ลายห้วยกระเจาน้ำพุโซดา เพื่อใช้ในโครงการพัฒนาลวดลายผ้าทอมือ วิสาหกิจชุมชน แม่บ้านเกษตรกรไผ่ศรี ได้รับการสนับสนุน ข้าวเหลืองปลาทิว ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ฟิล์มยืดถนอมอาหาร และตะกร้ากลมพลาสติก เพื่อใช้ในโครงการพัฒนาสู่เส้นขนมจีนเพื่อสุขภาพ หลังการสนับสนุนการดำเนินงานตามแผนพัฒนากิจการวิสาหกิจชุมชน สำนักงานเกษตรอำเภอห้วยกระเจา ได้จัดเวทีชุมชนครั้งที่สอง เพื่อประเมินศักยภาพวิสาหกิจชุมชนที่เข้าร่วมโครงการ และผลการยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน หลังจากสนับสนุนงบประมาณตามแผนพัฒนากิจการ การยกระดับศักยภาพวิสาหกิจชุมชน เพื่อส่งเสริมให้วิสาหกิจชุมชน สามารถวิเคราะห์และจัดทำแผนพัฒนากิจการได้สอดคล้องกับสภาพทางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนไป มีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ สินค้าและบริการสามารถแข่งขันในตลาดได้ และพัฒนาไปเป็นกิจการที่เข้มแข็ง